ซีรีส์รู้ไว้ประกันสังคม การคำนวณประกันสังคมส่งผลกระทบ สามสิบ ปีข้างหน้า คนทำงานลดลงอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ คลิปนี้เราจะพาท่านนะครับไปแชร์ประสบการณ์จากทางบ้านกันนะครับ ประสบการณ์จริงความคิดความเห็นนะครับ แตกต่างกันเหมือนกันไม่เป็นไรนะครับ สามารถที่จะคอมเมนต์นะครับ แย้งกลับมาได้หรือใช้ภาษาที่สุภาพในการแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับก่อนเข้าสู่นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ อันนี้ค่อนข้างยาวนิดนึง แล้วก็ส่วนระยะหลังๆก็จะเป็นการบ่นสั้นมากกว่านะ ก็มีท่านนี้นะครับพิมพ์แชร์มาว่านะครับ ในคลิปวิดีโอกลัวประกันสังคมล้มคนเริ่มเกษียณเยอะแล้วนะครับ นะครับเขาให้ความคิดเห็นว่า ตามหลักของประกันสังคมเนี่ยเป็นการคำนวณตามหลักคณิตศาสตร์นะครับประกันตามหลักคณิตศาสตร์ซึ่งส่งผลกระทบใน สามสิบ ปีข้างหน้าทำให้คนตื่นตกใจนะครับเกินเหตุปัญหาที่แก้ง่ายไม่น่ากังวลแต่สิ่งที่น่ากลัวมากกว่าคือคนวัยทำงานลดลงเพราะคนเกิดน้อยนี่แหละอันนี้คือสำคัญนะครับคนเกิดน้อยคนทำงานลดลงนะครับ พีระมิดเนี่ยมันก็จะกลับกันพีระมิดคนทำงานนะครับมันก็จะเล็กลงในขณะที่พีระมิดผู้สูงอายุนะครับก็จะเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับคือเข้าสู่เอ่อเรียกว่าเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุนะครับแบบเต็มตัวเลยนะครับแล้วก็การเปิดโอกาสให้สัญชาติคนต่างด้าวต้องถูกนำมาพิจารณาแล้วนะครับยิ่งช่วงเวลานี้เป็นโอกาสดีแล้วที่ประเทศเพื่อนบ้านเรามีอ่าอันนี้เป็นเรื่องความคิดความเห็นนะอ่าไม่ใช่ประเด็นเท่าไหร่นะครับประเด็นก็คือนะครับประเด็นในส่วนของหลักๆคือนะครับประกันสังคมเองเนี่ยนะในการคิดคำนวณต่างๆหรืออะไรเนี่ยเขาใช้หลักของคณิตศาสตร์ประกันภัยนี่แหละนะครับมีนักคณิตศาสตร์ประกันภัยมาวางแผนแล้วก็คำนวณแต่การคำนวณนะครับเมื่อ สามสิบ ปีนะครับหรือเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีก่อนเนี่ยนะครับกับปัจจุบันเนี่ยมันคนละแบบคนละอย่างสังคมเปลี่ยนไปนะครับผู้ที่เข้ามาทำงานเปลี่ยนไปการทำงานเปลี่ยนไปนะครับอาชีพการงานไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วเมื่อก่อนเนี่ย อาชีพมนุษย์เงินเดือนเนี่ยคนเข้ามาสู่มนุษย์เงินเดือนมากขึ้น นะครับมากเยอะแยะเลยนะครับมันเป็นเริ่มมันเป็นเริ่มช่วงรุ่งเรืองนะครับของการทำงานของมนุษย์เงินเดือนบริษัทต่างๆขยายขยับขยายมากมายนะครับแต่พอมาปัจจุบันเนี่ยแต่ละคนมีทางเลือกมากขึ้น ไม่ใช่เป็น ลูกจ้างคนอื่นอย่างเดียวนะครับเป็นนายตัวเองบ้างเป็นฟรีแลนซ์บ้างออกมานะครับเป็นอินฟลูต่างๆนะครับมีอาชีพเกิดขึ้นมากมายนะครับซึ่ง ส่วนใหญ่ อาชีพที่เกิดขึ้นใหม่ๆนั้นล้วนเป็นอาชีพที่สามารถทำได้ด้วยตัวเองนะครับโดยที่ไม่จำเป็นต้องพึ่งคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือเป็นอาชีพที่ อยู่ด้านนอกนะครับไม่จำเป็นต้องเข้าระบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้นะครับทำให้ ในส่วนของ เรื่องประกันสังคมมีคน หรือคนทำงานหรือมนุษย์ทำงานน้อยลงขึ้นทุกวัน นะประกอบกับคนเกิดนะครับน้อยลงคือมันมันสืบเนื่องกันหมดเลยนะครับคนเกิดน้อยลงคนทำงานน้อยลงอาชีพมากขึ้นมีให้เลือกเยอะแยะนะครับ ในขณะที่คน สูงอายุนะครับ มากขึ้นคนสูงอายุมากขึ้นเป็น หลายเท่านะครับแล้วก็จะยิ่งนับวันยิ่งเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับ ทำให้ ประกันสังคมเองมีภาระค่าใช้จ่ายในด้านนั้น คือโดยรวมประกันสังคมเนี่ยเวลาเขารับเงินจากเรามาเนี่ยเขาก็จะเอาไปบริหารนะครับส่วนหนึ่งเอาไปในส่วนของรายจ่ายในส่วนของการรักษาพยาบาลใช่ไหมที่จะต้องจ่ายนะครับหรือรายจ่ายในด้านอื่นๆนะครับส่วนหลักๆที่อยู่ในกองทุนก็ต้องนำไปลงทุนนะครับเพื่อให้ได้รับผลตอบแทนมาเพราะฉะนั้นการลงทุน มันก็ต้องได้รับผลตอบแทนกลับมานะครับ ในอัตรา ในอัตราเปอร์เซ็นต์ที่ ดีประมาณหนึ่งนะมันถึงจะ cover เพราะว่าเงินพวกนี้มันก็จะถูกวนกลับมาจ่ายให้กับ เงินบำเหน็จบำนาญชราภาพอยู่ดีเพราะนั้นเมื่อเงินเข้ามาน้อยลงนะครับและการลงทุนอาจบางครั้งอาจจะไม่ได้เป็นไปตามหวัง นะทำให้ รายรับโดยรวมนะครับ ผลประกอบการโดยรวม นะมันไม่ดีนะครับรายรับน้อยคนเข้าน้อย แต่รายจ่ายคนเกษียณเยอะขึ้นคนแก่เยอะขึ้น นะนับวันนับปีคนแก่เยอะขึ้นและคนที่ ยังอยู่นะเดี๋ยวนี้คนอายุยืนขึ้นนะคนที่ยังอยู่คนที่ยังกินบำนาญ นะครับก็ยังอยู่เพราะนั้น รายจ่ายจะทวีคูณเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับในแต่ละปีในแต่ละปีนะจะเพิ่มขึ้น ทีละนิดทีละนิดทีละนิดจนสุดท้ายนะครับมันมาอยู่ในจุด สมดุลก่อนนะเพราะจุดสมดุลคือรายรับรายจ่ายเท่ากันเลย คราวนี้หลังจากนั้นมันจะมาสู่ในจุดขาดดุล คือรายจ่ายมากกว่ารายรับนั่นแหละคือผลกระทบเพราะนั้น ตามที่คาดการณ์เนี่ยประมาณสามสิบปีอาจได้เริ่มเห็น นะถ้าไม่เปลี่ยนแปลงอะไรต้องย้ำอีกครั้งหนึ่ง ถ้าไม่เปลี่ยนแปลงอะไรทางประกันสังคมเองจึงเล็งเห็นในประเด็นนี้แล้วก็มองว่า มันเป็นเรื่องที่ ต้อง มาคิดอย่างเร่งด่วนเลยเพราะว่าการที่มีเวลาสามสิบปีถ้าเราเตรียมพร้อมดีๆ มันจะไม่เกิดเหตุการณ์เหล่านั้นมันจะยืดการ ยืดเขาเรียกว่ายืดการเจ๊งนะครับหรือยืดการล้มละลายไปได้นะครับมันก็จะช่วยได้เพราะนั้นมันต้องปรับหลายอย่างหลายส่วนนะครับเป็นเรื่องที่เราต้องติดตามรับฟังกันนะครับลองดูนะก่อนจากกันนะครับขอเอาเรื่องราวเตือนภัยนะครับจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาเตือนทุกท่านกันก่อนนะครับเรื่องนะที่จะเตือนก็คือเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตคิดให้ดีก่อนเชื่อใครนะครับเงินเราเก็บหอมรอมริบมานะครับตั้งนานนมนะแล้ววันวันหนึ่งมีโจรที่ไหนมาก็ไม่รู้แอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่าเรานะครับ ว่าเราฟอกเงินว่าเราโกงนู่นโกงนี่ทั้งทั้งที่เราเองก็ไม่ได้โกงไม่ได้อะไรนะครับอย่าเผลอตกใจนะพวกนี้มันจะพยายามหาสาเหตุหาเหตุผลให้เราตกใจมีหมายศาลปลอมมีรายละเอียดนะครับเอกสารราชการปลอมนะครับแล้วก็ส่งมาให้คุณทางไลน์หรืออะไรนะครับอันดับแรกโทรมาก่อนนะพยายามนะครับตั้งสติให้ดีนะครับอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่คนเหล่านั้นนะครับพยายามแอบอ้างไม่เชื่อนะครับแล้วถ้ามันให้โหลดอะไรไม่โหลดนะครับถ้ามันให้คลิกลิงก์คลิกเว็บไซต์อะไรไม่คลิกนะครับ ไม่ว่า มันจะกล่าวหาอะไรก็ตามนะครับให้ตั้งสตินะครับแล้ววางสายหรือปรึกษาลูกๆหลานๆคนรอบข้างนะครับ จำเอาไว้ว่านะครับเรื่องพวกนี้เป็นมุกที่ใช้กันมานานนะไม่ว่าจะเป็นบัญชีคุณพัวพันยาเสพติดนะครับต้องโอนเงินมาตรวจสอบด่วนนะครับหรือลงทุนกับเราได้ผลตอบแทนสูงนะครับไม่เชื่อไม่คลิกไม่โอนไม่โลภนะครับคุณก็จะปลอดภัยจากภัยเหล่านี้นั่นเองนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับการจัดการบัญชีม้าหรือบัญชีต้องสงสัยนะครับเมื่อมีใครมาแอบอ้างว่าคุณเป็นบัญชีต้องสงสัยนะครับให้คุณโอนเงินมาตรวจสอบเราทุก ทุกยอดนะครับมีเงินเท่าไหร่โอนมาให้หมดนะครับอย่าเชื่ออย่าโอนเด็ดขาดนะครับเพราะพวกนี้มันเป็นมุกของมิจฉาชีพที่พยายามหลอกเอาเงินคุณนะครับเอาเงินคุณไป เพื่อที่จะ ดูดเงินคุณทั้งชีวิตที่คุณเก็บมาทั้งหมดเพราะนั้นไม่เชื่อนะครับไม่โอนเด็ดขาดนะครับ